สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะพามาเที่ยวเกาะลิบงจังหวัดตรังนะครับผมโดยที่วันนี้นะครับเราจะไม่มีการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผมโดยจะใช้รถยนต์นะครับ เพื่อที่จะไปสู่เกาะลิบงจังหวัดตรังนะครับ มาดูวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับ โดยที่วันนี้นะครับเราได้จองทริปตกหมึกไว้นะครับที่เกาะลิบงนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แน่นอนนะครับผมเกาะลิบงจังหวัดตรังนะครับ อยู่ทางฝั่งอันดามันนะครับผมโดยที่เราจะล็อก GPS ไปที่ท่าเรือหาดยาวนะครับของจังหวัดตรังนะครับ เพื่อที่อยู่ใกล้เกาะลิบงที่สุดนะครับ ซึ่งผมได้แชร์ location ไว้ในเพจ Facebook แล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ออกเดินทางกันนะครับ ผมใช้เวลาจากหาดใหญ่นะครับ ประมาณ 200 กิโลเมตรนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเส้นทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเราจะวิ่งเส้นอันดามันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาถึงท่าเรือนะครับ โดยที่ทำการฝากรถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราไม่สามารถเอารถยนต์ไปได้นะครับ โดยที่ซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดที่จะเราจ่ายค่าเรือนะครับ โดยค่าเรือเนี่ยจะอยู่ที่เรือนะครับอยู่ที่ 40 บาทต่อคน ผมหลังจากนั้นเนี่ยเราซื้อไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะขึ้นเรือนะครับ โดยที่เรือเนี่ยความเร็วที่ใช้นะครับ ตอนนี้ผมล็อก GPS ไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 18 19 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเรือเนี่ยมันทำความเร็วได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก อันนี้นะครับผมเราก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาถึงท่าเรือเกาะลิบงแล้วนะครับ ผมแวะทำการถ่ายรูปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับมาใช้บริการมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ เพื่อที่จะไปสู่จ๊ะไหนโฮมสเตย์นะครับเพราะว่าเราจองทริปไว้กับทริปของจ๊ะไหนนะครับ ผมอันนี้เป็นการรีวิวไปในตัวด้วยนะครับผมซึ่งค่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณอีก 30 บาทต่อคนนะครับ ราคานี้คิดเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ เด็กไม่คิด โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้นะครับเป็นจ๊ะไหนนะครับ ผมเป็นโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันข้างในไป แต่เนื่องจากสภาพอากาศนะครับ ที่ถือว่าวันนี้นะครับ เรามาฝนตกนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ผมเขาก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปเดินพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมากินข้าวตอนเวลาเที่ยงนะครับ อันเนี้ยเราสามารถที่จะเดินชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ แล้วก็ไปยังจุดชมวิวนะครับ ผมซึ่งจะเป็นทางเดินนะครับ ประมาณเกือบเกือบ1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะไปมีหอคอยนะครับ แล้วก็จะมีจุดชมเหมือน 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็บางถ้าเราโชคดีนะ เราอาจจะได้เจอพยูนด้วย ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดหลักที่เราสามารถที่จะชมพยูนได้นะครับ โดยที่เราจะขึ้นหอคอยตรงนี้นะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดหอคอยชมพยูนนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยขึ้นมา
ถือว่าสูงมากเลยนะถ้าเกิดว่าถ้ามองไปเนี่ยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับประมาณตอนแรกนะมองจากด้านล่างเนี่ยไม่สูงนะแต่พอขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเห็นวิวแบบสวยงามมากนะครับอารมณ์เหมือนแบบใช้โดรนถ่ายเลยนะครับผมแล้วก็จะชมแบบ360องศาเลยนะครับดูเส้นทางครับที่เรามานะครับระยะทางประมาณ700 เมตรนะครับผมที่เราสามารถที่จะเดินจากฝั่งมานะครับผมเพื่อที่จะมาจุดนี้นะครับผม ซึ่งตรงหินตรงนี้นี่นะครับมันจะมี เขาบอกว่ามีพยูนนะครับจะไปกินหญ้าทะเลนะครับที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อันนี้คือมุมวิวสวยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าถ้าขึ้นมาถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับจะเห็นบรรยากาศนะครับรอบๆของเกาะลิบงเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปด้านล่างไปดูเส้นทางก่อนดีกว่า
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลิบงนะครับ น้ำทะเลตัวนี้ ถือว่าน้ำขึ้นนะแล้วก็ตอนนี้เรามาตอนประมาณตอนเช้าฝนมันตก พอฝนมันตกเนี่ยเลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะครับเปลี่ยนโปรแกรมก็คือว่า เรามาที่ เรือแล้วก็เรือก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาที่จ๊ะไหนนะครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมว่าพอฝนตกเนี่ยอากาศปิดพออากาศปิดปุ๊บ เขาจะแนะนำให้เรามาเดินเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวเที่ยงเนี่ย เราค่อยเปลี่ยนโปรแกรมนะครับโดยที่เปลี่ยนพอเที่ยงเนี่ยเราไปกินข้าวพอกินข้าวเสร็จเราค่อยออกไปตกหมึกเราจะได้กลับได้เลยนะครับนี่เป็น one day trip แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรามาที่สะพานตรงนี้นะเขาบอกว่ามีพยูนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน
สรุปไม่เจอพยูนนะครับเจอแต่ปู ซึ่งถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเลยนะครับไม่เคยเห็นตามธรรมชาติที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นปูอะไรก็ไม่รู้นะตัวสีเขียวๆเอาไว้นึ่งกินสดๆคงจะอร่อยน่าดูเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีพิษหรือเปล่านะแล้วเป็นว่าตอนนี้ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวกันดีกว่าโดยอาหารที่เราจองไว้นะครับผมก็คือหัวละ250 บาทนะครับจะมี6เมนูตามนี้เลยนะครับ
250มีกุ้ง
มีแกงส้มปลานะครับผมแล้วก็มี ตรงนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับเป็นหมึกดำนะครับของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับแล้วก็มีพวก ปลาทอดขมิ้นนะครับผมแล้วก็หอยลายเสือ จิ้มกับน้ำจิ้ม Seafood นะครับ ส่วนเมนูนะครับ6อย่างราคา250 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าคุ้มเลยนะกินจนอิ่มเลยหลังจากนั้นเนี่ยพอเราอิ่มแล้วเนี่ยเราก็ออกเดินทางต่อนะครับใช้บริการมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างต่อเพื่อที่จะกลับไปจุดเดิมนะครับนั่นก็คือจุด ขึ้นเรือนะครับผมทีนี้เราจะออกไปตกหมึกแล้วแต่ก่อนที่จะตกหมึกนะครับพอดีทางร้านจ๊ะไหนโฮมสเตย์นะครับผมได้มีบริการพิเศษสำหรับพวกเรานะครับโดยที่มีให้ชมนะครับ ปลาในกระชังนะครับซึ่งอยู่บนทะเลนะครับมีปลาแปลกๆมากมายเลยนะครับผมเช่นตรงนี้นะครับเราจะมาดูปลาไหลเมอร์เล่กันนะครับซึ่ง ถ้าเราจะดูปลาตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องไปดูในทะเลนะครับผมก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ซึ่งพอได้เห็นของจริงถือว่าสีสวยมากเลยนะครับเป็นสีลายเสือเลยความยาวก็ประมาณเกือบเมตรนะครับแล้วก็มีปลาอะไรแปลกๆอีกเยอะเลยนะครับเช่นปลาช่อนทะเลนะครับตัวใหญ่เหมือนฉลามเลยนะตัวใหญ่เท่าคนเลยนะเหมือนแบบพวกปลาช่อนอเมซอนเลยอะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเขาเปิดขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อจะให้เราดูปลาแบบอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเอาปลาอะไรมาให้เราชมนะครับ แล้วตัวนี้นะครับผมก็คือปลาปักกระเป้าทะเลนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกระทิงอ่ะมันจะมีแบบเหมือนนอขึ้นมานะครับ เป็นเขาอ่ะขึ้นมานะแต่มันไม่สามารถที่จะพองได้นะปลาตัวนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะพองได้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ อันนี้ว่ายน้ำเนี่ยมันจะว่ายประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยดีนะ
จับได้นะครับทีนี้
โอ้
นี่หลบตามนะครับนี่หลบตามนะครับ นี่หลบตามนะครับจับได้นะครับโยนได้จับได้ในทะเลห้ามจับนะครับในทะเล เท่ง
<laughs> โอ้
มันจะเล่นมาไงนี่แต่นี่เราจับได้นะครับ ไม่เราจะเอาน้ำออกไปเดียวน้ำ แต่ชูได้โลกได้ ชูได้โลกได้ครับ
ท่าเต้งเลยยิ้มแล้ว อันนี้ก็มีหอยเม่นนะครับ ซึ่งเอาไปทำอูนินะครับ หรือว่าซูชินะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเรามาดูกุ้งมังกรนะครับ ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เนื้อจะแน่นมากนะครับ กิโลละตรงนี้นะครับที่เขาขายนะครับกิโลละ 2,500 บาทนะครับ 1 กิโลประมาณ 2-3 ตัวนะครับ แล้วแต่ขนาด พอมันว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยถือว่าสวยมากเลยนะ ลักษณะตัวเนี่ยถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยครับ เกิดมาไม่เคยเห็นกุ้งที่ตัวใหญ่ขนาดนี้แบบตัวเป็นๆมาก่อนเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับผมเขาก็เอามาให้จับนะครับ เอามาเทียบดูนะครับ ตัวก็จะประมาณนี้เลยนะ ตัวใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็เอามาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ถือว่าสวยงามพอสมควรเลยนะครับทริปนี้คุ้มจริงๆเลยนะครับ ว่ามีพามาดูสัตว์อะไรแปลกๆด้วยนะ แล้วอันนี้ก็คือหอยเม่นนะ ถ้าเกิดว่าถ้าดูจริงๆเนี่ย ดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันขยับได้นะ ไอ หอยเม่นเนี่ย ไอตัวแบบที่เป็นเข็มของมันเนี่ย โอเค เมื่อดูปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางต่อนะครับ เพื่อจะพาไปดู สันหลังมังกรนะครับสันหลังมังกรก็คือว่าเป็นคล้ายๆเหมือน
สันหลังมังกรก็จะประมาณนี้ นะครับ จะเป็นชายหาดที่อยู่กลางทะเล
ทะเลแหวกนะครับแล้วก็จะมีกองทรายขึ้นอยู่กลางทะเลนะครับผม
นะครับ แล้วก็เดี๋ยว
ตรงนี้ทรายนะครับ
น้ำกำลังลงเรื่อยๆนะครับ
ถ้าพูดถึงเนี่ยผมเคยไปที่สตูลนะทรายมันจะแน่นกว่านี้นะแต่อันเนี้ยพอลงไปปุ๊บมันจะยุบลงประมาณหน้าแข้งเลยนะถือว่าทรายยังไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่มันก็เพียงพอที่จะสามารถที่จะ
เพื่อจะเดินไปสู่ต้นไม้ นู่นนั่นนี่นะครับเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยอามเห็นนู่นไหมที่คนอยู่กันเนี่ย
เดินได้นะครับสังเกตดูเนี่ยจะมีรอยเท้าอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นที่สตูลเนี่ยจะไม่มีนะครับแสดงว่าทราย ยังถือว่ายังไม่แน่นพอนะครับถ้าเกิดว่าใครน้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็อาจจะยุบลงไปเยอะกว่านี้นะครับ โอเคเมื่อถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะไปชมตรงจุดชมพยูนนะครับผมตรงนี้ด้านใต้เนี่ยจะมีเป็นพวกหญ้าทะเลนะครับซึ่งพยูนเนี่ยก็จะมากินหญ้าตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือว่าเป็นการวัดดวงไปนะครับว่าเราจะเจอไหมนะครับสรุปก็คือไม่เจอนะครับวันนี้พยูนคงอยากให้เรามาทริปหน้าเดี๋ยวไว้จะจัดทริปมาใหม่นะครับอันนี้เราก็ไปต่อกันที่การตกปลาหมึกนะครับนี่คือไฮไลท์ที่เราจองไว้นะครับผมซึ่งผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันตกปลาหมึกกลางวันได้ด้วยนะครับปกติเราจะตกกันตอนกลางคืนนะครับโดยที่จะใช้แสงไฟล่อนะครับแต่อันนี้เราจะใช้เหยื่อปลอมนะครับนี่นะครับได้มา2ตัวนะครับอันนี้ก็เลย ให้ พี่ไตเรือนะครับผมได้ทำกันแบบสดๆเลยนะครับมากินนะครับเขาแนะนำว่าเราต้องทำโดยการใช้น้ำทะเลนะครับในการล้างถ้าเกิดว่าถ้าใช้น้ำจืดเนี่ย มันเหมือนจะเสียจะคาวทันทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำให้กินแบบสดๆเลยนะครับโดยที่จะ ผ่าท้องออกมานะครับแล้วก็ มากินกันแบบสดๆนะครับกินกันแบบนี้เลยนะครับแบบดิบๆแบบนี้เลย ในที่สุดนะครับก็ได้มาแล้วนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าจบทริปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับทริปตกหมึกเกาะลิบงนะครับโดยที่จะมีบริการพิเศษให้นะครับก็คือว่าพาชมยันจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับของเกาะลิบงนะครับถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับผมสำหรับ อันนี้นะครับผมที่เราจองไว้กับทริปจ๊ะไหนนะครับผมโดยที่เขาจะมีให้เลือกหลายทริปเลยนะครับผมโดยที่ผมเขียนรีวิวไว้นะครับในเว็บเพจเที่ยวใต้ Society Thailand นะครับผมอันนี้นะครับจะบอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมไปดูตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับต้องขอขอบคุณจ๊ะไหนโฮมสเตย์ด้วยนะครับที่จัดทริปดีๆให้เรานะครับผมอันนี้นะก็จะมีอาหารอร่อยด้วยนะครับผมทั้งหมด6อย่างนะในราคาแค่250 บาทแค่นั้นเองนะคือถ้าเกิดว่า แนะนำว่าถ้ามาเนี่ยมากันเยอะๆจะคุ้มกว่านะครับในการที่เราจะไปเช่าเรือ1ลำนะครับราคา 1,500 บาทต่อเที่ยวนะครับผม นั่งได้สูงสุด12คนนะถ้าหารกันเนี่ยก็คือคนละไม่กี่บาทแค่นั้นเองนะครับกับการที่เราได้ชมวิวนะครับที่เกาะลิบงได้มี มุมมองที่สวยๆนะครับ แล้วก็น้ำทะเลนะครับ ใสมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียดายนะทริปนี้เราขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการลงเล่นน้ำทะเลนะ เดี๋ยวไว้ทริปหน้ามาใหม่นะครับ อันเนี้ยเราพอเราขึ้นฝั่งมาเนี่ย อันนี้นะครับเป็นของแถมนะครับ ผมก็จะพามาซื้อ อาหารทะเลนะครับ เพื่อที่จะกลับไปกินต่อนะครับ ผมมาแล้วนะครับ ก็มาให้คุ้มนะครับ ถ้ามาทะเลแล้วไม่ซื้อของทะเลไปฝากใครเนี่ย ก็คือว่าถือว่ามาไม่ สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ เราเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ ผมแล้วก็ปลาตัวใหญ่นะครับ ผมอันเนี้ยเราก็ซื้อกันตามอัธยาศัยได้เลยนะ อันเนี้ยผมพามาชมนะครับ กุ้งแบบสดๆเป็นๆเลยนะ มีกุ้งไข่ด้วยนะเอ้ยมีปูไข่ด้วยนะ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่กันที่ไหนต่อนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ